โอ้ชุดเกราะแบบนักรบญี่ปุ่นซามูไรนะคะ แบบนักรบ ซามูไร ที่ชอบมาเดินห้างนี้เพราะว่าเอาความเป็นญี่ปุ่นเอาเป็นวัฒนธรรมของคนญี่ปุ่นมานะคะ ชอบมากเลยค่ะ เขาทำเป็นอันนี้ชุดเกราะชุดนักรบ โชกุนนะคะที่ยังมาเป็นเสื้อเกราะเวลาออกรบ ของชาวญี่ปุ่นนะคะ ความขลัง